สวัสดีครับกับรายการจะเริ่มโจ้ค่ะ
เต็มๆโชว์วันนี้มีอะไรคะ
วันนี้เรามี hand spinner
hand spinner เหรอคะเป็นแบบไหนคะ
เล เป็นแบบเลโก้อย่างนี้ค่ะ
เป็นแบบเลโก้
เรามีแบบด้วยนี่
นี่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเราไม่ได้ต่อมาแบบหรอกค่ะ คุณแม่เขา อยากเล่นที
<laughs> คุณแม่ได้มาคุณแม่อยากเล่น
ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็เลยต่อไหนลองหมุนให้ดูสิคะ อันที่ต่อแล้วเป็นไง หน้าตาเป็นไง โอ
ก็จะเป็นตามรูปเลยนะคะ
้
แต่ละรูปจะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกัน แล้ววันนี้หนูจะต่ออันไหนคะ
วันนี้หนูจะต่ออันนี้ค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นแบบไหนยื่นมาใกล้ๆหน่อยที่ ยื่นมาเลย เย้ แบบนี้นั่นเอง โอเค วิธีการทำไงคะ ในกล่องมีอะไรบ้าง
ในกล่องก็จะมีเป็นตัวต่อนะคะ
ตัวต่อ
นี่
ใส่ถุงมาแบบนี้ แล้ววิธีการต่อล่ะคะ
ใส่กันมา วิธีการต่อเขาจะมีอยู่ตรงนี้
ข้างกล่องตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูสิ ใกล้ๆสิ นี่นะคะ เราก็จะสามารถต่อได้มีอันดับให้ดูนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ว่าเราจะต่อยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ ว่าถ้าให้น้องเต็มต่อเองวันนี้จะสำเร็จหรือไม่นะคะ อ้าว มาดูกัน
เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ โอเค เราจะใช้อันนี้ กับ อันนี้เหรอ ให้หนูแม่ที
ต้องเริ่มจากก้านมันไหมคะ
ไม่ค่ะ ก้านจะอันที่สองค่ะ
นะคะ เอาละสิ แม่ไม่ช่วย เอาละสิ
หาอยู่ หาชิ้นส่วนอยู่ ต้องเอาอันนี้ อันสีฟ้านี้เหรอ ตรงมาตรงนี้ ตรงมาตรงนี้เหรอ แล้วไงต่อ แล้วก็เอาอันนี้ มาใส่
ไหนโชว์หน่อยสิ
แล้วก็เอาก้านอันนี้มาเสียบตรงนี้
ค่ะ
ไม่ต้องโผล่
ไม่ต้องโผล่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ
ก็อันนี้ค่ะ ก็คือเราต้องทำแกนกลางเขาก่อน
แล้วก็ใส่อันนี้ จากนั้นก็ตามด้วยอันนี้ค่ะ
โอ้ยจ้ะนี่โอ้โหไหนตรงกลางหมุนได้ยังไหนลองหมุนดูสิ
ยังนะคะ
มันโดนหนีบไงคะมา นี่วิธีการถ้าเด็กๆต่อไปแล้วนะคะมันโดนหนีบเป็นยังไงก็คือเราขยับได้ ขยับแล้วเขาก็จะหมุนพอเขาหมุนได้สบายๆแบบนี้ก็ ถือว่าโอเคแต่เมื่อกี้เรากดบีบมันไว้ใช่ไหมคะพี่เจมมันก็เลยหมุนไม่ได้นี่ นะคะ ก็ต้องทำให้มันหมุนแบบนี้ เอาล่ะทีนี้มาทำขามันกัน
โอเค
ขามันไม่น่าจะยากแล้วนะ หนูต่อขามันก่อนลูกแล้วค่อยเอามาประกอบกับแกนกลาง
ต่อขา
ใช่ค่ะ
เราจะใช้อันนี้เหรอ ใช้อันนี้เสียบด้านข้าง เสียบด้านข้างมัน ทำหนึ่งอันนะคะ เอ้ยทำสามอันเลย ทำอย่างนี้ ทุกอันเลย
ยอดยอด
มีเท่าไหร่ทำให้หมดนะคะอันเนี้ย ตรงนี้ทำมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด จนกว่าแท่งนี้จะหมดนะคะ เหลือ3อันค่ะ ในการมันจะเอามา ไม่รู้สิหรือเอาจะมาแปะข้างบน ไม่ใช่ ฮะ เอาล้อที่มา ใส่
ค่ะ
จากนั้นก็เอาก้านนี้ ใส่
อืม
ใส่ทั้งสองอันเลย
ค่ะ
ต่อไป
ต่อไป
เอาอันนี้ค่ะมาไว้ตรงนี้
อืม ก็แลดูไม่ยากนะ
เด็กๆทุกคนก็ทำได้นะ เราหมุนได้ด้วย
อ๋อหมุนได้ด้วยเหรอคะข้างนอกหมุนได้ด้วยเหรอคะ
หมุนได้ค่ะ
ชืบ
ต่อไปเอามารวมกัน
จะเสร็จแล้วเนี่ย ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง ไม่ถึง5 นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทิ่มเข้าไปให้สุดเลยค่ะ
สุดแรก
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเค โอเค
หน้าสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว โอ้โหเสร็จแล้ว
โอเค
โอเค
นี
ว้า
่
วไหนดูสิคะไหนดูใกล้ๆโอ้โห
นี่ทำเอง
เป็นไงบ้างคะ
ทำเองเนี่ย
เป็นไงรู้สึกสนุกกว่าซื้อมาเป็นอันๆเฉยๆหรือเปล่า
ค่ะรู้สึกสนุกกว่าเยอะเล
จริงเหรอคะ
ย ค่ะ
ได้ต่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะหนูชอบเล่นต่อต่อ
ชอบเล่นต่อ
ใช่
เป็นไงบ้างคะการหมุนลื่นดีไหมคะ
ลื่นมากเลยอะแต่เวลาแบบจะหมุนนี่มันติดล้อนิดนึง
เพราะว่าล้อมันก็หมุนได้
ใช่ถ้าใครเบื่ออย่างนี้แล้วนะคะแล้วก็เอาไปถ่ายได้ด้วย
โอ้ <laughs> เอามาเล่นเป็นรถเลย
ใช่
แล้วเทียบกับอีกอันล่ะคะอีกอันสีแดง
นี่ หนูชอบอันนี้มากกว่า
นะคะ
เพราะตรงนี้ล้อมันหมุนได้
โอ้
และสามารถเปลี่ยนของเล่นกลายเป็นรถได้ด้วย
หนูจับตรงล้อแล้วก็หมุนได้อีกใช่ไหม
ใครเบื่อการหมุนอย่างนี้นะคะลดเลย
<laughs>
หรือที่เป็นรูปร่างวงกลมอย่างนี้จับตรงกลางแล้วก็
จะดีเหรอคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้วิดวืดวืดวืด
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเอาละวันนี้หมดเวลาแล้ว
นั่นน่ะจะบอกว่าอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วกดติดตามที่ใต้คลิปนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่กันนะคะกดไลค์กดไลค์กดไลค์
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะไปก่อน
ไปก่อนนะคะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ